สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2565 นะครับ กับข่าวสารนี่นะครับ เจ้ามือ crypto ไทยโชว์พอร์ตติดลบ 700 ล้านนะครับ พร้อมแนะ ให้บริหารความเสี่ยงและให้กำลังใจนักลงทุนด้วยนะครับผมวันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับก็มีเจ้ามือไทยรายหนึ่งนะครับ โชว์พอร์ตเหมือนว่าเล่นฟิวเจอร์นะ ซื้อฟิวเจอร์ไป 3 ตัว แล้วคราวนี้พอร์ตมันแดงหมดเลยนะ โชว์พอร์ตแดงติดลบไป 700 ล้านอ่ะเป็นไงฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นรูปภาพนะครับที่ เจ้ามือ crypto ของไทยของเรานะครับ ซื้อไป 3 ตัวเนี่ย มูลค่าที่ติดลบไปประมาณน่าจะ 2 ล้านเหรียญ นะครับ2 ล้านเหรียญ ซึ่งเอ้ยไม่ใช่ 2 ล้าน 20 ล้านเหรียญนะครับ ก็รวมมูลค่าเนี่ย ประมาณ 700 ล้านนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาซูมดูใกล้ๆนี่นะครับ ที่เจ้ามือเขาซื้อไปนะ มีตัวไหนมั่ง ลองดู <coughs> เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บนึง นี่นะครับ ก็มี bnb เหรียญ bnb เหรียญ Binance Smart Chain นะ เหรียญ bnb ที่ซื้อไปเหรียญ ETH หรือเหรียญ Ethereum แล้วก็เหรียญ BTC นะครับ เมื่อวานก็ วันที่ 15 นั้น ถือว่าตลาดแบบว่าร่วงหนักเลยอะร่วงหนักเลยอ่ะแล้วมาดูเจ้าของที่เขาแชร์มาเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่แชร์ให้ดูนะครับแชร์มาตั้งแต่วันที่ 14 นะ ชื่อ แทนไทยนะลงกรถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยครับ ที่ในเนื้อหามาประมาณนี้นะครับ หลักการเขาบอกหลักการ MM Money Management นะครับ การจัดการเงินนะครับสำคัญอย่างไร สามารถรับมือวันที่ตลาดโหดร้ายได้จริงหรือเปล่า ด้วยธรรมชาติของ crypto มันจะมีขึ้น ขึ้นก็ขึ้นพร้อมกัน ลงก็ลงพร้อมกันนะ จากกราฟนะครับ <coughs> กราฟถ้าขึ้นก็คือขึ้นตามตัวแม่ก็คือขึ้นตามBTC นะ ขึ้นตาม Bitcoin จะลงก็ลงพร้อมกันด้วยความรักและความศรัทธาในเหรียญ เลยเปิดฟิวเจอร์ไป 3 ตัวที่เขาบอกนะครับ มี bnb ETH แล้วก็ BTC ทำกำไรมาหลายรอบ แต่จังหวะ ผิดทางก็อย่างที่เห็นนะครับ ยิ่งถ้า เดี๋ยวให้ดูไปภาพประกอบพร้อมๆกัน นี่ นี่นะครับ คือถ้ามันผิดทางก็คือผิดทางเลย <laughs> เขาบอกงั้นเนี่ย จุดแตกก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้ามีการวางแผนเงินลงทุนที่ดี มักต้องเตรียมกระสุนสำรองไว้เสมอ โอ้โห นี่ขนาดติดลบไป700ล้านแล้วถ้าเกิดเนี่ยผิดแผนเขาก็มีเงินสำรองไว้อีกนะ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ใช่แค่แผนเดียวต้องมีแผนสำรองอีกทีคำนวณจุดที่จะliquidation ว่าเราไหวเท่าไหร่ ขนาดล็อตที่ออกเท่าไหร่ คำนวณเงินลงทุนดีก็จะรับมือได้ทุกสถานการณ์ศรัทธาในระบบไม่เคย cut loss โอ้โห ถือว่าโหดมากไม่เคย cut loss ก็คือต่อให้มูลค่ามันจะตกลงแค่ไหน ก็ไม่ยอมขายทิ้งนะ ว่าประมาณนั้น และไม่คิดจะยอมแพ้ โฮก็ต้องโฮเก็บเหรียญไว้ก็ต้องเก็บนะครับ ถึงมูลค่ามันจะร่วงลงขนาดไหน เขาก็ยังเก็บไว้อยู่ นี่แล้วอันนี้ครับเขาให้กำลังใจนะ เนี่ย ใครที่เสียขวัญในตลาด future trade โปรดดูผมไว้ ผมก็ไม่ต่างจากทุกคน ตลาดขาลงแบบนี้ก็จะเสียวเหมือนกัน ยิ่ง ETH หรือ Ethereum นะครับ เกินความคาดหมายมากๆ เป็นกำลังใจทุกคนเอาชนะมันให้ได้ รอวันที่ตลาดกลับมาฟื้นอีกครั้ง ซึ่งถ้ามาดูวันนี้นะครับ วันนี้เปิดตลาดมาน่าจะเขียวแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ณรงค์กรเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะบวกไปเท่าไหร่นะ เมื่อวานติดลบไป700ล้านบาทนะ วันนี้น่าจะได้กลับคืนมาก็ขอให้พี่แกได้กลับคืนมาลองมาดูตลาดวันนี้ครับ ไปที่ Coin Market Cap แล้วกัน COIN <coughs> Coin Market Cap นะ ไปดูเหรียญว่าตอนนี้ราคาเหรียญอยู่ที่เท่าไหร่ แต่วันนี้บวกมาครับ บวกมาเยอะน่าจะเขียวทั้งกระดานนะ เนี่ย เนี่ย24 เอาเวลาที่ 24 ชั่วโมงนะครับETH Ethereum Bitcoin เนี่ยราคาบวกขึ้นนะครับ บวกขึ้นหมดเลยนะครับ วันนี้กระดานเขียวขึ้นหมดเลยนะถ้าเอาภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าภายใน 7 วันเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันยังลดอยู่นะครับซึ่งถ้าใครจะลงทุนแบบพี่ณรงค์กรนี่ต้องมีกระสุนเผื่อไว้นะ โอ้โห แต่นี้สุดสุดจริงๆ 700 ล้านนะ 700 ล้านถือว่าไม่ธรรมดานะ แล้วก็มีกระสุนสำรอง โอ้โห นะ วันนี้ก็น่ามีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้ามือ crypto ใจกล้าโชว์พอร์ตติดลบ 700 ล้านน่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ อ่ะ ยังไงฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว